ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นประเด็นสงสัยเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับของผู้ที่ประสงค์จะสมัครเป็น นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับวันนี้ว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศและกกต.ได้กำหนดแผนไว้แล้วนะครับว่าจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทีนี้หลายๆคนสงสัยนะครับว่าแล้วจะเริ่มหาเสียงเลือกตั้งได้เลยหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมใจเย็นๆก่อนนะครับลองฟังข้อมูลในคลิปนี้ดูก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับสำหรับในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับเขาได้บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับในมาตราที่เกี่ยวข้องก็คือในมาตรา หกสิบสี่ เพื่อประโยชน์แห่งความเที่ยงธรรมและความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้ผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งได้ภายในกำหนดเวลาดังต่อไปนี้นะครับก็มีด้วยกันห้าข้อนะครับในวงเล็บที่หนึ่งก็คือกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากครบวาระหรือครบอายุเนี่ย ให้กระทำได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนวันครบวาระหรือครบอายุ จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งอันนี้เขาหมายถึงว่า ดำรงตำแหน่งตามปกตินะครับครบวาระแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับ วงเล็บสองในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากมีการยุบสภา หรือถือว่ามีการยุบสภาให้กระทำการหาเสียงได้ตั้งแต่วันยุบสภาหรือวันที่ถือว่ามีการยุบสภาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้ง วงเล็บสามในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากตำแหน่งว่างอันมิใช่เพราะเหตุครบวาระ หรือครบอายุให้กระทำได้ตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งเพราะฉะนั้นถ้าดูในรายละเอียดทั้งสามข้อนี้นะครับในข้อที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็น กรณีที่ตรงกับปัจจุบันนะครับก็คือกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากตำแหน่งว่างอันไม่ใช่ เพราะเหตุครบวาระหรือครบอายุ นะครับก็หมายถึงว่า พ้นจากตำแหน่งอันเนื่องมาจากว่าคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเขาให้กระทำได้ตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งนะครับก็หมายความว่า วันนี้เนี่ย นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาล ก็ยังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะครับจนกว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งตามแผนของเขาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะประกาศในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ เพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย ทั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลทั่วประเทศก็จะพ้นจากตำแหน่งนะครับและก็ถือว่าเป็น ตำแหน่งว่างลงนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมท่านใดที่มีความประสงค์นะครับจะสมัครรับเลือกตั้งในส่วนของเทศบาลเนี่ย ท่านก็จะเริ่มหาเสียงได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูรายละเอียดในวงเล็บที่สามของมาตราหกสิบสี่แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ตามกฎหมายตรงนี้แล้วเนี่ยยังหาเสียงเลือกตั้งไม่ได้นะครับต้องรอให้ ตำแหน่งว่างลงก่อนนะครับรอให้เขาประกาศให้มีการเลือกตั้งก่อนนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ